สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผมน้องซีดีจิรากรนะครับยินดีเข้าสู่ช่องน้องซีดีพาเพลิน Channel นะครับมื้อนี้ก็อยู่นอกสถานที่แน่จังน้อยนะครับ แต่ยังมาบอกนะครับว่าอยู่ไสนะครับแต่มื้อนี้สิไปเฮ็ดหยังกันนะครับเนาะ เดี๋ยว เก็บไว้เป็นความลับก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวถามหมู่ก่อนนะครับมื้อนี้ นัดหมู่ ไปเฮ็ดหยัง นะครับเนาะเดี๋ยวตัดภาพไปตอนเจอหมู่กันเลยนะครับเนาะ ปาล์มยังไม่มา กำลังตักของอยู่ ตอนนี้ก็ได้ของเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้ย
ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยตีไม่ข้าม มันกลับไม่ได้หรอ
เป็นไง แรงเลย เอ้ย
กงกงกงเด้อกงเด้อ
เมื่อนี้ไม่กินยากเลยครับ
กงเด้อกงเด้อ
แดงดิแม่ เป็นไง คอเด็ก
วันนั้นแม่งมันเลย เฮ้ยมึงไม่เอาไอ้นี่อ่ะโอ้อ่อนว่ะ
รู้เรื่องอ่ะ บอกเลย
ฉลาด
ฉลาดค่ะ เดี๋ยวตัดภาพไปตอน
ไม่มีใครกล้าเลยกลัว
ได้กินกันเลยนะครับ หลังจากเมื่อกี้ที่วุ่นวายกัน ตอนนี้ก็ได้กินแล้ว
โอ้เป็นแผลเลยเลือดออก
ออกจากนิ้วเลยอ่ะ
กินนะ
ไม่เห็น
ไม่รู้ เก็บบาด
โอ้ยร้อน
เป็นไง ร้อน โอ้
ตัดออกด้วย
ไม่ตัดนะครับ
คำหยาบอ่ะ
นี่ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเที่ยงกูไปบิ๊กซีกับแฟนกู
มาแฟนเนี่ย
เฮ้ยพรุ่งนี้มาบิ๊กซีป่ะ
กูกินให้ดู
เย้เย้เย้ไม่ปฏิเสธ
ไหนไหนไหน
แม่ อะไร
เอาจะกินให้ดูไหมอ่ะ
อยู่กันอยู่กันนี้อยู่กันอยู่กัน
แม่ปั๊มอร่อยปะ
เย้เย้เย้มาเข้มอ่ะ
นะ เอ๊ะ
เย้เจ้าวานมาเข้ม
ของยังไม่หมดเลยของเต็มโต๊ะมากเลยครับ
เนยละลายแล้ว
เนยละลายหมดแล้ว
เหมือนน้ำมันไหมทุกคน
ไม่ใช่น้ำมันนะครับเนยครับ
เนยละลายนะครับ ฝาก TikTok ด้วยครับจะขึ้นลิงก์ไว้ตรงนี้ครับ
เย้ ฮะ บัวมาเติมของนะครับวันนี้น่าจะกินได้เยอะอยู่นะครับ
เอ้ยมาดูไปถ่ายบูให้ พี่บูครับตอนนี้มาทำอะไรครับ
โอ้ที่หมู โอ้หมูยังตัวใหญ่อ่ะ
หมูแล้วครับ
เหลือไปดูเลย
เนี่ยมีการเล่นที่คีบด้วยครับ อย่างชอบเลยครับ
โอ้ตายตาย
ครับน้องซีดีก็กำลังหยิบมีคีบมีหยกขึ้นมากินนะครับ คีบขึ้นมาแล้วไงต่อครับ
ใส่จาน
ใส่จานครับใส่จาน
ใส่จานแล้วใส่อะไรครับ ใส่ปาก
ใส่ปากครับ อร่อย อร่อยไหมครับ
เป็นไงบ้างบัวอร่อยปะ
ใช้ได้อร่อยใช้ได้
รีบกินนะเว้ยมึงเอามากันเยอะเองอ่ะ
กูยังไม่ได้กินอะไรเลย
อร่อยปะบัว
ไม่อร่อย
กูจะหมดแล้วเนี่ย
ซีมันอยู่ตรงนี้
อร่อยปะปั๊ม
ไม่อร่อย
อร่อยปะ
อร่อยดิ
สัตว์ตาธโน
อร่อยปะ
ยังไม่กินอะไรเลย
เฮ้อไม่ได้กิน
อุ้ยของมึงจะหมดหมดแล้วเนี่ยของพวกกูจะหมดเหมือนกันเดี๋ยว
เหลือนิดเดียวเดี๋ยวไปเอาของเพิ่มครับ
รีบลง อย่าเพิ่งกินกูขอกินให้หมดก่อน ถ่ายให้ครูดู
กูจะทำให้ระเบิดแล้วเราชีสแล้วเอาตัวชีสพุ่งไปตรงหน้ากู
คนไม่ค่อยเยอะนะครับตอนนี้
เออมันสุกไม่ค่อยเยอะต้องมาวันเสาร์ ใจเย็นมันมีน้ำ
<laughs> ไปเลย
มีว่ะ
มันปูด
นี่แหละเยอะสุดละ
อย่างชอบเลย
อ่ะรีวิวหน่อยครับรีวิวหน่อย
แป๊บเดียวร้อน ร้อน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  ผู้ใหญ่เอาเลย
ร้องป่ะ
แค่จะเกี่ยวจิ้มก้อนเนี้ยละ
เอออร่อยใช้ได้
เล่นดิ
อ่ะใครจะกินด้วยหน่อย ตามกินด้วยหน่อย กินด้วยหน่อย ยังไม่มีอะไรให้กินเลย ยังไม่มีอะไร
เฮ้ยโชเน่โชเน่
เฮ้ย
ไอ้หลานไม่ได้
เฮ้ย
กูยังไม่ได้กินเลย
แล้ววันนี้เดี๋ยวกูถ่ายตอนกูไปคีบอาหาร
อ่ะเดี๋ยวให้ไฟไปถ่ายตอน
คุณวีมครับคุณเมาอะไรครับ เอาอะไรครับ
เอาอาหารครับเอาอาหารครับเอาอะไรครับเอา
<laughs> TikTok ใช่ไหม TikTok ใช่ปะเดี๋ยวฝากลิงก์มานะ TikTok ไป แล้วก็ TikTok บูนะครับ แล้วก็ TikTok ปาล์มด้วย ฝากไปกดตาม TikTok กันด้วย
เดี๋ยวดูเด็กเตี้ยตักไอติมนะครับ คุณจะกินไอติมอะไรครับ แบบกูเสิร์ฟ
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ชาเย็นครับ
ไม่
อันนี้วานิลลาครับ
เนย
อันนั้นเผือกครับเผือก
เดี๋ยวเหมือนคนเขาถ่ายอ่ะ
กินอะไรดีครับ ตรงนู้นสตรอเบอรี่ตรงนู้นสตรอเบอรี่ตรงนู้นอ่ะ
เอาหมดทุกอย่างครับเอาหมดทุกอย่าง
เอาอะไรเหรอ
เอาแบบตากล้องนั่นแหละครับ พี่ครับผมยังไม่ได้กินเลยนะครับพี่
ไม่เป็นใครอ่ะ
อะไรอ่ะวานิลลาเหรอ โอ้มาเนี่ยสั่งให้น้อง
ตอนนี้คุณไฝตักไอติมให้ผมครับเอาทุกรสนะไฝ รถเบนซ์รถจักรยานยนต์รถบิ๊กไบค์ พอแล้วพอแล้วเดี๋ยว เอาหมดทุกรสนะ
ตรงนี้เหรอ
พอแล้ว เอารสชาไทยด้วยชาไทย
ไม่มีชาไทยมีแต่ชาเย็น
ชาเย็นอ่ะชาไทยกับชาเย็นก็เหมือนกัน
มาม่าหมูกา
<laughs> ยังชอบ
เอากิน
นี่เอาอันนี้ด้วย
แบบนี้มันติดเนี่ยมึงเห็นมันแน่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 
ไหนไหน ไหนคนหล่อตัก
เจ๊เจ๊เจ๊มาข้างหลัง
<laughs> คนหล่อคนหล่อ
เฮ้ย
<laughs>
เออดีดีดีขอบคุณ เอาไป
ตักยากเย็น ยังชอบ
โหคนขายติมตักได้ไงวะ
โคตรเก่งอ่ะ
ไอติมแต่ตักไม่เป็น
ยังชอบเลย ไอติมจ้า อันละ0 บาท ตักให้หน่อย
อ้าวหมดแล้วไม่เหรอ
นี่ครับได้ไอติมแล้วนะครับเดี๋ยว ไปนั่งที่กันครับ ถ่ายให้หน่อยครับ
ถ่ายเองเดียวกินอยู่
ถ่ายให้หน่อยครับพี่
เป็นไงคำตอบเดียวกันฟาร์มอีกกี่ปีครบ10เอ้ยอีกกี่เดือนครบ4 ปีวะ
ตอนนี้ก็ มาเดินเล่นที่บิ๊กซีต่อนะครับ เดินย่อยครับ เมื่อกี้พวกเรากินไปทั้งหมดกี่ชั่วโมงวะ
ชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่งนะครับ กินไป
ตั้งแต่บ่าย 2ถึงบ่าย 3ครึ่ง
ตั้งแต่บ่าย 2จนถึงบ่าย 3 โมงครึ่งนะครับ กินไปครึ่งครึ่งชั่วโมงครับ ชั่วโมงครึ่งเออชั่วโมงครึ่งชั่วโมงครึ่งไป พวกเรา